สวัสดีทุกคนเนาะยินดีต้อนรับเข้าสู่สองเวินสายปลามืาอนี้หาหาอยู่หาก,กินอันนี้เอามากินแรงกับพันประหลัดสองคนคือเก่าพี่น้องเลยหากินคือเก่าแต่ว่าลบมันแห้งพี่น้องเอ้เมืรอน,นี้ฮะจักสีได้สำเร็จแลละโอ้มาได้นอนได้คืนหนึ่งละคืนนี้ก็ปเป็่ยงแต่บ่ายโมงหนึ่งบอบพบยังคืนโอ้ะเขาพันธมีกับพันนั่น เนปลงเซ่ได้หม,นเ,นขเ,มเ,เข้าวเจาะสีมังเถอเขาเจสีเงี้ยงมาเลยพจักแต่หอยปลกะพันประลาดพอเดีหาเนี้มากินแลกสิาพาไปไดถึนี่แหละคือดันวะดันนี้แหละเงินเงูเหลือมโอ้โอไปเดี๋ยวจะจ้าพาไปนะนเป็นคำว่าหลั ลาหลอดพื้นหินมาเนะาะเออมาหลอดอดอย่อยนีอ้โอดมัมน่นจะใช้นำคำเท่านี้เนาะ มงอนีหญ่ๆเอเนาะดฮะเขาขึ้นได้งอนนีดในบทเขาขึ้นไดหนีเลยได้พันบาดเลยเขาขึ้นได้งอนนีดเลยเลยเาคนทากไปในนี่เลยไม่คนถางไปนั่นอ๋อตัวไม่ช่ราเยันบ่เลย Khu mè, tổ, cái mang sau đấy bitten vang song Oh, mắc kin nắm bóng. Ng hát nhầm lạnh, bóng nhầm hót nhầm bóng bóng nhầm bóng bóng nhầm bóng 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 ดูว่างาน้ำโบน้ำโบขีน,น,นเออผู้ไายพันสัตว์อะไรจะเคยไปโกผู้แทนนะมาพิลึกแทนนะมีแต่ผู้แต่พาเดียวไป โอ้มาขึ <in Asia> ah, ้น <handic> ส <apped British> ูงสอกเกกรอว่านะไรผเดียงดูมีแต่ผูดไรพันสันเนาะตึวงษ์หินกแต่ใหน่ฮะพูดตั่ไรเนื่อยพื่งหดึกเนาะโลกเขานี่กว่างลีลอมีทุกอย่างเนาะ

เหียวแบบนี้เหล่ามาแต่รังผูน,น้อ,อาวันปาลาดค้ำเลยเล่าเมื่อแล้ววันนี่ยังบลาอียังอยู่ข้องแล้วเหมือนข้องแล้ว เป่ามันกินมังไง้มบกูมาให้ตน้นคำพี่น้อยบีน้อยสิดาักินคำเลยลมันเหมิดจะก่อยเมื่อพอม,มังไห้ตัวน,นี้ยังตกเองเล,ลองีหล่อ มนกินอิ่มพอมาผมให้คำเกินขา,ากินเนียว้มมดีอยูน่นบ้านเขาคหมาทอะกินวะ่มืดเลบ้านเัองกับกับทับเขาเนาะมืดเลยมืดเลยโอ้ หลอกลปลาเลยถือว่าได้แ้แต่กรหอกตัวเดียวไแต่แต่ตัวหมกหมกเปาะตัวเดียวเนาะถือมากเปาะตัวเดียวเ้ามาคบนะมามาพบขับพพี่น้องเลยห้ามาพบกยพจะใต่ไฟหมือพี่น้องเลยเหมืนหุ้มหมืน้เหนลแค่ัว่าถือไครบมานเนาะฮะ ใครเต่ว่ตถไปค่มมันต้องผานตลาดน้องทำวัตถุไปค่เอย่ต่อขักเลยกลังมาทับเฮ้ยคำกึกเข็นบ่คาปลาดคำบ่จะวะขึ้นขึ้นเกือบม่ได้แล้วล่ะนน้องเกือบมาเป่าที นกเป่าได้นกเป่าตัวหนึ่งโอ้มันยิ่งหนากระั่นปันมีปันมีพันเห็ตมาหมดเละได้ได้สภาพการเป็นอะไรอไมูนอรกนแหก่ฮะเพรมีเห็นแต่หอยเห็นแต่หอยมันไตมันไตเัตัดเนผลอะไรมนเขาาไมันไตด้านมันลบกเนาะ วาตีมันใช้เมื่อเป่าเทปว่ห่ากินจนลำบากเลยเรามันยางคืนมาค่อยมันแจ้ว่ามันถือกินค่อยยางมันางเลยยางมาแต่ไหนมันอทั้งมันขมยิ่นยางมาจากไนก็ช่วฉันคันมันไปแต่เฉ่านี่นะปกติขี่มันแห้งกันขี่มันยันนะนะใหม่ใหม่ใหม่ใม่ยังไปเปียกอยู่เฮ็ดข้อยเห็นคูมองเนาะอยู่ผูกมือใหญ่มูอใหญ่มะต้นขึ้นแล้วคืนได้พูดแล้วึ้นไปพนบวัดแล้ว ด้านนนขึ้นแล้วด้านอยวันน่ะมูมูแบบเดียวกับห้อยง่วนไหมใจาทางก็มันออกแันเราเนี่ยตาใไปเดายไปใจชากไปเดเออนั่นแหละหอยต่างห้อยตางตางางนาแม่นมูมันขึ้นมาแต่พี่ขึ้นมาแต่แต่ไไก่อ้าเมื่อไรจังเห็ดดอกกุยดับลอยปลลูกมูตัวเออจะยากับืนะมูยดเลยออเดี๋ยวไปด้ ใครจะมีดอกไฟเนี่เนาะปาสดละเซีซลเพื่อนค่ะอัหั่นเาแขงดีเกือบบริกินแรงเนาะเกือบบรออาหารแรงเลยวน่เคยสุกเลืออ้วะได้่าว่าผัลาดไ้ว่าน่ะฮะอาลองดูไดว่าบ่ง้อ่ะเขื่องเ่งน้องกัดบ่มันมันบอยังเอาลองดูเออนิ่นี่เงี้ยนิ่นี่เงียลูกเจ็บปมันมันกันไม่ได้ เห็นค no. ือมาพากลับลงเหรอกลวยโอ้แซบไห้กินอะไนี่คันหิวเขาเขาวิ่เขากินยังกี่สองเนียรับมัดยู่ดอกขียเอไว้ไม่บ้าจะเปิดนะจ้าเนีอย่ามา้ยาบกเคยเลคนแถาเนาะเมยเขาว่าาดไว้มาจับมัดมัดอกนั่งกินยี่ยอยากกินยวบ่ได้ <laughs> mà lỡ Mà lỡ Cái nhiều lỗ lỗ Nhớ Cho khâu hay khâu ngay mà không có trả lòng mà chạy lại bỏ Ừ Ừ cái bên Ủa Đôi chân thảo thì im nhau Nhưng thầy á thằng này thì vẫn vào nó khác cái gì cục họ đây phải là đây Bởi chếp bao giờ à Bởi nó Bởi เสือนีกระุกเลยเืแก้านี่แล้วบ่กากินตัวตะบิดเป็นกวยดิบหอยเข้มเปนุกปานจุ๋ยเนาะบให้เสื้อเทาได้เห็นกินมาอนี่เอฮงแล้วบ่ได้กินชี่มือคนบ่ได้วอมกันเฮงหละเอ้ยไรละหลาบบ่ลาบเออมันดีนกเป่ายามเนาะ ามยังมาเักเลวะเพราะยังบริกนขาวิบุบก่อนเส้อกินเดิมวยนึ่งบอาหารกับมือะมือนั้นเที่ยวละโตไปกับพัดปลไโอาหารอาหารหยาเลยลมันล่มเนาะล่มแห้งลีหลอาหารกชิบุได้แ้วขึ้นว่าบุได้เลยแหละบาดพากันรอกับพัดปะไรมาเปล่าแทะบาบพอกบุกของให้แล้วบุได้ซับยจะยิงยิงอกนะกบได้หาวิี

ไปหุ่นเขาจะว่าจะปุ่นเทีตู่นั่นแล้วแล้มือเสือเาองไบลยกินีมือเสือเากรบกปอคือเขาสลับไปกับพันประหลาดหนึ่เทียวะโตละโตที่ได้กับมาได้เทียะโตละโตงน้นั่นแหละก่อนอาหารนาทละหยกละ อืมใช่ขี้ขาวลายครับมันอันนักลขี้าวลายนเอ้าวตัข้าวปนมจัอีกินปเข่าไปสื่อเกินมะไพน้ก่ผ่านมา่า่ะ่่แ่จนที่พนจวไว้้าแจ้ะเออพันแถวบนมแล้วมันแมันเคยมาเลยเราเองน่าดครัแคุณเคยจับมัน เจ้าเสียงเพิ่นแล้วเหรอของที่จะกินเนี่เจ้าก็ให้เพิ่นกินน้ำแน่แต่นะะอืมโอ้ยเจ็บบิีเคกับพ่อพูดใช่มาเบาอะไรได้เนาะยังอันนี้เห็นบ่เอาเจ้าที่เจ้าทานอืมเออลูกหลานให้กินน้ำเข้ากินน้ำผ้าปานตัวไดกินแล้ว ดูดีมีแห้งเลยก็ให้เมฆมานได้มาอื่นนี่เช่านี่กลับมาอื่นได้เนาะกับบ้านด้วอใือไหโคดดีเลยเอาความเลี้ยันที่ที่ที่ตังอะไรไม่นชัดดำชัดดำเนี่ยแพ่งชัดแดงเนี่ยที่ที่เขาว่าอัยเกิดมาลูกหลานจะหาชัดหายิ่งก็ได้โอ้ยเคยไดาหลายพไยกเปนได้เนล่าไม่ได้แล้วฮะจังกับหนุกนกเผา ตางกหนกเขาหลายเออมันมันต่างกันแล้วแหบตัวมันมันนั้นมันมันแล้นเป่าข้นมือแทต่างกันมัน่นี่คอยมันมาแนขาาหพดกองให้นาะยังดกอะให้กองคุมดกให้เมื่อกราเป็นหมากเว้นนอดกยังดกยังลก่้างไย ท่าันทองไม่นเลยมัอยู่กามนี่ทามนปาดแปกามดาวยาเนี่ยอยู่กามมึงนี่มานทามันไม่มีทางรอย่างนันหอกเท้าเขาเยอะนู่นเอ่ครับชูให้ก่อนชูให้ครับขาก้อนนี่มันไ่ชูงๆชูตัวไ กินะรกเป่มือขมือเนาะก็มรกินตงอรู้สึกว่กินหลายนะกินเข้าอยู่พี่เนาะกินขาอยู่ดกปลาวกินได้มากเป็นแม่เป็นจักรยางเลยนะครับรัอิ่มก็กิน anyway. พพขาเนี่ยแหะแม่กินน้ำกินน้ำบ่าะมันหอนอ๋อกินน้ำต้มไม่มาเ่นหวยมัจัอเาเสื right. ้อตัวเดียวเนาะบ่นมา สองอหักบนุ้งบนุงตัวนี้นะสองคนมีแต่แคนสันมดเออใบเฉลลาดหาเชียน้นเฉียนเยาก็มีเราไซื้ออันนี้เขาเอิ่นเสือแคนเหยานี่เรือเขียนคลาดมันหนาวอะไรกัะก็พายู่นาวก็ตัวผมเลยมันน่าจะนอนมื่นกับกัาฟหน้ามื่นเนาะ บกขาดอะไรแ้วหลังยันอทั้งทีก็บิ่งนอนไปานบอกวาท่างบอกว่นอนแบบยาวนี่หายเขาขึ้นมาเนี่ยเขาผู้ว่าเป็นผู้เฒ่านอนแบบนั้นโอ้โหพวกนี้นอนได้ไหมนอนแบบนั้นปก้งได้มันเย็นปอกกลางวันอาทีพวกนนี้อยู่แล้วเมื่อวานหันใจแบบบ้าโอ้ยที่บอกลอยมันกระพิวเหมือกันแล้วได้มาปอกมันเย็นอากาศหน่อยเนาะหนาวกัดโซนน้ำ สองห้าสิบปห้าหลอกกันกับพันปลาลัดเราก็รุนกันว่าสุดท้ยังโอ้ยยังตูเขาอยู่บ้านยังได้เิ็นเนาะทึงบุบบุบเนาะดังเดือดคอยงานสวเหือปันกุศลำพัด ཁས